ครับสวัสดีครับพบกับอุ๊บวิริยะครับ
สวัสดีครับพบกับชาไทยครับ
กับรายการย้อนรอย
คนเป็นข่าว
ครับ
วันนี้เราพูดถึงเรื่องประเด็นอะไรครับพี่อุ๊บครับ
เรื่องใกล้ตัวอีกแล้วนะครับฉันก็เสียวว่าว่าฉันก็เพิ่งมาจากรายการอะเรื่องโควิดอีกแล้ว <laughs> แล้วเธอเป็นไงล่ะเห็นเธอก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
สบายดีครับ
เราไปเช็คแล้ว
2 เดือนไม่ได้ไปไหนครับอยู่แต่ห้องครับ
ตรวจเรียบร้อยแล้ว
ตรวจ 2 รอบครับ
มีใบมรณะรับรองแล้ว
ใบรับรองครับ <laughs> ครับแต่ก็ยังอดกังวลไม่ได้ครับกับเรื่อง
เออรอดแล้วนะ
ฉีดวัคซีน
เออฉันก็กังวล62ปีแล้วก็เลย มันดูข่าวแล้วมันก็ผวามันก็หลอนนะฉีดแล้วก็ตายกลับมาขนาดวัยรุ่นน่ะ เป็นวัยรุ่นอายุ21 22 23ฉีดแล้วกลับมา2-3วันตายก็งง
ครับ
เออซึ่งเรา62ปีเราก็มีโรคด้วยโรคประจำตัวโรคความดันก็เลยบอกว่ามันสุ่มเสี่ยงเหมือนกันก็มีเพื่อนๆที่เมืองนอกบอกว่าพี่อุ๊บตัวนี้จะฉีดนะตัวนี้จะฉีดนะก็เลยปรึกษากับดรเบิร์ตดรสุรินทร์เมธานีว่าฉันยอมเสียตังค์ดีกว่าเข็มละ 2,000 3,000 แต่ที่มันดีก็จะฉีดเพราะตอนนี้ถ้าไม่เสี่ยงไปฉีดแน่ถ้าไปนั่งและที่สำคัญคือเขาบอกอะไรนะเข้าไปในอะไรอะไปหมอพร้อมอะไรก็ไม่รู้ ปรากฏว่า 3-4 ครั้งมันก็ไม่ติดไม่เอาดีกว่าฉันไม่คาดหวัง
ครับ คือตอนนี้คือมีปัญหาในการที่จะลงทะเบียน
เออเรื่องทะเบียนมันยาก
ในโทรศัพท์เนี่ยมันยาก
ทำไมอ่ะ
แล้วพี่อุ๊บคิดดูว่าคนต่างจังหวัดอ่ะ
ใช่
ใช้โทรศัพท์อะไรไม่เป็นแล้วมาลงทะเบียน
โอ้ยากยาก
อย่างเช่นพี่อุ๊บเนี่ยทำเป็นยังทำไม่ได้อ่ะยังเด้งออกเลยอ่ะ
ฉันยังทำไม่เป็นเลยใช่ใช่ก็เลยบอกว่าขอ เอาถ้ามันโอเคชัดเจนแล้วนะไปฉีดตามโรงพยาบาลยอมเสียตังค์เพื่อความสบายใจเพราะอย่างน้อยเอาของที่ดีมาดีกว่าเพราะว่าเรายังเป็นห่วง คนหมาแมวที่เราดูแลอีกถ้าเกิดเป็นอะไรไปไม่ดีแน่นะตรงนี้
เพราะว่ามันมีผลข้างเคียงที่
แล้วเธอจะฉีดไหม
ผมว่า มันก็ยังไม่100%ที่จะปลอดภัยเพราะว่าทางรัฐบาลเองบอกว่า
เออ
ก็ยังมีเงินคุ้มครองอะไรแสดงว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนคนอื่นที่เขามาแล้วปากเบี้ยวมือหยิกมืองออะไรแบบนี้
เออ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ไม่คุ้มนะคะเขาบอกว่าตายไปให้400,000ไม่คุ้มค่าถ้าเมืองนอกให้เป็นล้านๆนะถ้าฉีดยังไงทีมงานเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> กลัวกลัวกันไหมก็เลยบอกว่าช่วงนี้คนไทยผวากันจะไปไหนก็พุ่งตรงว่าหลอนจิตหลอนไปหมดแล้วก็จะกินอะไรทีก็ลำบากเพราะว่าอยากกินร้อนๆแล้วก็มันต้องออกมันจะเป็นต้องออกฉันก็ต้องออกอะชาไทยบางทีจะคุยกับใครมันเราไปไหนไม่ได้เลยอะตอนนี้ชีวิตใช้ชีวิตแบบอย่าง
ครับ
มันไม่มีความสุขมันรู้สึกว่ามันเครียดด้วยดูข่าว
การที่พี่อุ๊บได้ออกต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยแล้วอยู่แต่ห้องมันรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกน่าเบื่อไหม
ก็น่าเบื่อมากแต่พยายามก็เล่นเฟซไปคุยกับน้องหมาน้องแมวแล้วก็ ติดตามเสพข่าวเกี่ยวกับโควิดต่างๆเพื่อเราจะต้อง save ตัวเองเพราะจะดูทุกวันเรื่องอัตราตัวเลขว่ามันก็จะมีขึ้นมีเพิ่มมีอะไรประมาณนั้นแต่ก็นะก็เชื่อว่า
ครับ
สิ้นปีนี้มันน่าจะโอเคนะปีหน้าฉันก็อยากจะเล่นสงกรานต์อีกอะ
ครับ แล้วเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเยอะๆนี่ต้องมีผลกระทบแน่นอนแล้ว
มีแต่เพราะถ้าคนที่ไม่มีรายได้อะมันก็ลำบากแต่ตัวเองยังมีเงินเก็บยังมีอะไรอะอีเวนต์บ้างแถวที่ยังมีจัดรายการอะไรบ้างมันก็ไม่ค่อยเดือดร้อน
เพราะว่าตอนนี้ที่มีข่าวพี่อุ๊บเพราะว่าขนาดวัดเองอ่ะหมายังแบบยังไม่มีข้าวเพราะว่า
คนไม่ใช่คน
พระก็ต้องงด บิณฑบาต
โหแต่ฉันเห็นวัดในกรุงเทพอาหารเหลือเฟือต้องมาแจกจ่ายชาวแถวน้อมจิตบางกะปิเต็มมาเรียกอะไรนะมีลูกศิษย์เอามาเทเลือกอะไรมาเรียกฉันพี่อุ๊บพี่อุ๊บบอกฉันไม่เอาให้คนที่ลำบากกว่าฉันไปมันก็ต้องอดทนแล้วก็ต่อสู้แล้วก็อยู่รอดกัน
ครับ
บอกอะไรนะเราจะต้องผ่านวิกฤตอันเลวร้ายนี้ไปให้ได้ใช่ไหมมันเป็นทุกคนไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจน คนเศรษฐีต่างๆนานาเห็นไหมดาราล่าสุดใครอะมีดารานางหนึ่งไปเที่ยวภูเก็ตใช่ไหม
ที่ ใช่ครับ
อ่ะแล้วเป็นไงที่เธอได้ข่าวมา
ก็เห็นบอกว่า ไม่เห็นกักตัวครับเวลาไปเที่ยวปกติเขาจะกักตัว14วัน
เออ เป็นดาราอย่ามีอภิสิทธิ์อย่าใช้เพราะความเป็นดาราคุณจะต้องอย่ามักง่ายอย่าฉวยโอกาสอย่าคิดว่าเป็นดาราดังแล้วคุณจะไปไหนก็ได้คุณมีเงินเห็นฉันเห็นดาราดังๆไปเที่ยวกันเป็นคู่ๆไปฮันนีมูนกันเหรออีดาราดังๆไอช่องน้อยสีสองสามคู่ไปหลั่นล้าถ่ายรูปกันโอ้โหเนาะแต่พวกนี้เขาไม่เดือดร้อนหรอกเขามีเงินเป็นร้อยๆล้านกันแล้วถ้ามีฉันมีแบบนั้นฉันจะบริจาคช่วยหมาช่วยแมวจรจัดเยอะๆเลย
ครับ
อืม
ก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบในตัวเองว่า เราต้องคิดไว้ก่อนว่าถ้าคนอื่นไม่เป็นเราต้องคิดว่าตัวเองเป็นไว้ก่อนเพราะว่า
อืม
save คนอื่นและ save ตัวเราเองครับ
ใช่แล้วต้องภาวะตอนนี้เราไว้ใจใครไม่ได้เลยและที่สำคัญฉันก็ว่าดีนะพอมีโควิดมาทำให้คนไม่สัมสอนคนไม่มั่วเพศกัน
แล้ว แล้วที่สำคัญเมื่อวานพี่อุ๊บช็อกมากเลย
<laughs> เป็นไรอ่ะ
เกือบหมื่นคนอ่ะ
เหรอเออนึกว่าไม่ถูกหวยงวดนี้
ครับ ไม่ <laughs> เพราะว่าคนในเรือนจำนี่มีจำนวนมากในการติดช็อกมากเลยพี่อุ๊บ
<laughs> โอ้เรือนจำมันแออัด ในเรือนจำนี่ยิ่งน่ากลัวจะเป็นตัวที่แบบทำให้โรคแพร่ ทำให้หายนะได้ก็ต้อง ดูแลกันอย่างต่างประเทศตอนนี้เขาล็อกดาวน์เขาแบบถอดหน้ากาก ไม่ใส่กันแล้วนะเขาไม่ใส่แมสกันแล้วฉันดีใจจังเลยแต่ประเทศเราเมื่อไหร่จะนั่นแล้วเธอ save ตัวเองยังไง
save ตัวเองคืออยู่แต่ห้องครับไม่ไปไหนมีแต่ไปเล่นกับแมวที่บ้านพี่อุ๊บแค่นี้ครับ
เหรอ เออ ผอมตายกันพอดีเลยก็อยากจะฝากทุกคนนะว่าเหตุการณ์อันนี้คิดว่ามันไม่นานก็จางไปแต่เราต้อง save ตัวเองเราต้องรู้กฎกติกาที่สำคัญคือเราอย่าเป็นคนที่มักง่ายเอาเปรียบเหมือนกับศิลปินดาราบางคนแต่คนที่ดีเขามีนะเขาก็จะบอกเขาจะ save ตัวเองเขาเป็นเขาเปิดเผยสื่อมวลชนเลยบางคนก็เป็นแล้วไปตรวจ 2-3 ครั้งไม่เป็นครั้งที่3เป็นแล้วก็ไม่บอกยังไปเที่ยวหลั่นล้ามีความสุขเห็นไหมรู้สึกว่าทางจังหวัดจะฟ้องด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ทำให้คนจังหวัดเขาเป็นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ก็ไม่ดีนะฮะเพราะว่าเราก็เห็นตัวอย่างมาแล้วมากมายก็ดีนะฮะอย่างน้อยฝึกฝนคนไทยเพราะว่าในชีวิตเกิดมา62ปีเพิ่งมาเจอครั้งนี้ที่จะต้องใส่แมส ใส่หน้ากากอนามัยตลอดไปไหนก็ต้องใส่มันอึดอัดเหมือนกันนะแต่เราก็ต้องจำเป็นนะฮะสุดท้ายแล้วชาไทยมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
รู้ดีรู้ชั่วถ้าไม่รู้จักตัวเองก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ